250เหรออ่ะให้ยืนถ่ายรูป
Attention please.
สิยืนถ่ายรูป
Passengers traveling on Express train number
เฮ้ย สวัสดีนะสวัสดีครับเร็ว
วันนี้ยาย่ามาส่งโนโน่ไปหาแม่
โนโน่จะไปรับแม่นะ รับมาหาใครลูก รับแม่มาหาใครลูก
ไม่อยากกลับไม่อยากไป
หนูยังไม่อยากกลับหนูอยากอยู่กับย่าแต่ว่า
แต่ว่าต้องไปรับแม่ก่อน
ย่าต้องไปรับแม่มา โอเคไหมลูก โอเค
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับกำลังจะพาโนโน่กลับ บ้านไปหาแม่ แม่อยู่กรุงเทพวันนี้คราวนี้แม่ไม่ได้มาด้วยมาสองคนพ่อลูก
มาหาย่าไม่อยากกลับเลย อยากอยู่กับย่าย่า
ไม่อยากกลับอยากอยู่กับยาย่าต่อ ต้องตะล่อมเอาเพราะวันที่16เปิดโรงเรียนแล้ว
16ก็คือพรุ่งนี้ อะไรนะลูก อยากอยู่กับย่าย่าก็ไปรับแม่ก่อน
อยากอยู่กับยาย่าเดี๋ยวค่อยกลับมาไปรับแม่ก่อนไง
ไปรับแม่ก่อนแล้วค่อยมาลูก
หนูจะไม่ไปรับแม่เหรอ
เราได้เอาน้ำเปล่ามาไหม
มา
สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่จะต้องพาโนโน่เดินทางไกลนะครับ คือวันนี้ก็จะเดินทางจากอุดรเข้ากรุงเทพนะครับ พา โนโน่กลับบ้าน เพราะว่าเตรียม จะเปิดเทอมละ จะไปเรียนหนังสือแล้ว วันนี้ย่าเขาก็จะมาส่ง ซึ่งโนโน่ก็
Thank you.
ยังไม่อยากกลับแต่จำเป็นก็ต้องกลับวันนี้ เพราะว่าได้เวลาที่จะไปเรียนหนังสือต่อแล้ว จากปิดเทอมมานาน
ไปแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพาโนโน่เดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จองตั๋วรถ นั่งปรับอากาศนะครับ เที่ยวเวลา 8:16 น.ซึ่งวันหนึ่งเขาจะมีเที่ยวเดียว สำหรับ ขบวนรถเที่ยวเวลานี้นะครับ จะเต็มไวมาก เพราะนั้น ก่อนที่จะเดินทางก็จองล่วงหน้า 2-3 วันนะครับ ถึงจะมีที่นั่ง ส่วนค่าโดยสารก็ราคาอยู่ที่ 477 บาทนะครับสำหรับราคาเต็ม ส่วนโนโน่นี่ได้ส่วนลด ก็เหลือที่ 369 บาท ซึ่งวันนี้ก็โชคดีที่ จองตั๋วรถ ปรับอากาศได้ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเราช้าก็จะไม่มีที่นั่ง เราก็ต้องไปนั่งรถ ชั้น 3 แทน แต่ว่า มันก็ได้บรรยากาศคนละแบบกัน ได้ชมวิวธรรมชาติเต็มๆนะครับ ถ้าเป็นชั้น 3 ส่วนวิดีโอที่ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ภาพก็จะมัวๆนิดนึง เพราะว่า ผ่านกระจกเวลาถ่ายก็จะผ่านกระจกมันจะเป็นเงาแล้วเป็นฝ้าบางทีกระจกไม่สะอาด ซึ่งเวลาถ่ายทำก็จะมีภาพมัวๆ เพราะฉะนั้นถ้า อยากถ่ายชมวิวถ่ายวิวสวยๆ ภาพชัดๆนะครับ ก็เป็นรถ ชั้น 3 นะฮะ น่าจะสะดวกแล้วก็ ถ่ายทำได้สวยกว่า แล้วก็ธรรมชาติมากกว่า วันนี้ก็ได้มีโอกาสชม ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ เป็นทางยกระดับ ซึ่งวันนี้ก็ สำเร็จ ทำเสร็จได้ไปเยอะพอสมควร ซึ่งตั้งแต่สถานี แก่งคอยจนถึงสระบุรีเนี่ย เป็นทางเป็นตอหม้อยกระดับขึ้นเกือบหมดแล้วครับ นี่ก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้ว สำหรับการให้บริการ รถไฟความเร็วสูง กรุงเทพโคราชนะครับ ก็อีกปี 72 ไม่รู้จะทันหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันดู การนั่งรถไฟนี้ก็ได้บรรยากาศ ที่ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือบรรยากาศแม่ค้าพ่อค้ามาขายน้ำขายของกินบนรถนะครับ ซึ่งคนที่เดินทางด้วยรถไฟเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมเสบียง นะครับ เวลาเราเมื่อย เวลาเราล้าจากการนั่งรถนานๆ เราก็สามารถเดินไปเดินมาได้ ก็เป็นการรีแลกซ์ เป็นการผ่อนคลาย สำหรับการเดินทางไม่เครียดไม่เหนื่อยมากเกินไป ที่ตอม่อเยอะๆนี่ก็น่าจะเป็นสถานีรถไฟนะครับ รถไฟความเร็วสูงสำหรับจอดรับส่งผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถไฟ
แม่พี่มาถึงแล้วเขานั่งทางประมาณ5 โมงนะ เดี๋ยวไปท่า
สระบุรี นี่เพิ่งออกจากสถานีสระบุรีมา
สำหรับรถไฟที่มาจากสายอีสานนะครับ ก็จะเริ่มยกระดับขึ้นตั้งแต่ ออกจากสถานีรังสิตมา ด้านจนถึง กรุงเทพอภิวัฒน์เลยครับ เป็นทางรถไฟลอยฟ้าขึ้นมา รถไฟก็จะวิ่งขนานไปกับทางด่วนดอนโทเวดอนเมือง วิ่งยาวไป ผ่านดอนเมืองผ่านหลักสี่ไปทางโน้นนะครับ ตอนนี้รถไฟก็เข้าที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ
ตอนนี้ถึงนี้แล้วครับ บางซื่อแล้ว
ออกจากรถไฟมาก็เดินตามทางมาแล้วก็ลงลิฟต์หรือบันไดเลื่อนลงไป เพื่อที่จะลงไปชั้น ground floor ครับ
ก็ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว ถึงเวลา 16:45 น.นะครับ ออกจากอุดร 8:30 น.แล้วก็ ไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินกันกับวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ตอนนี้อยู่ที่ชั้น ground floor แล้ว ก็เตรียมพาโนโน่ไปขึ้นรถไฟ
ไป
MRT นะครับ ลงไปชั้นใต้ดิน เพื่อไปขึ้นรถไฟ MRT กัน
กำลังไป ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินรถ MRT
ใช่ทุกคน
ถึงกรุงเทพแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้โนโน่ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
เมื่อกี้พ่อ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้เข้าสองคนเลย
เออเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ มีพี่สองคน
ตอนนี้ลงมาใต้ดินแล้วนะครับ สถานีบางซื่อ รถไฟฟ้า MRT กำลังตอนนี้อยู่ที่ ชานชาลาของ MRT กำลังจะเดินทางไปที่ บางไผ่ไปลงบางไผ่ ตอนนี้ก็รอรถ เข้าชานชาลา
มันก็ คอย
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Next station Train doors open on the left.
ส่งแม่อยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็พาโนโน่ถึงสถานีท่าพระแล้วนะครับ เดี๋ยวไปต่อรถไปลงที่บางหว้า ลงจากสถานีบางไผ่แล้ว สถานีรถไฟ MRT บางไผ่ เดี๋ยวก็กลับบ้านกัน ถึง ร้านแล้วนะครับพาโนโน่ไปอุดรมา อันนี้กำลังข้ามคลอง นี่คลองภาษีเจริญ
พ่อคะไปส่งแม่แล้วก็ไปหายาหน้ายาย่านะครับ
ครับ นี่คลองภาษีเจริญนะครับ ถึง
ตอนนี้ก็ถึงวัดปากน้ำแล้วนะครับ ก็ ไปรอแม่โนโน่ที่บ้าน เพราะว่าแม่โนโน่เลิกงานก็ ถึงบ้านก็เกือบทุ่มหนึ่ง6 โมงฝ่าเกือบทุ่มก็ถึงบ้านเดี๋ยวโนโน่ก็จะไปรอแม่ที่นู่นที่บ้านกัน ซึ่งวันนี้โนโน่ก็ไปอุดรมาใจโนโน่ก็ยังไม่อยากกลับก็อยากอยู่กับย่าเขาว่างั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ